โย่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาพบกันกับ Grounded เกล็ดดาวนะครับวันนี้ นะฮะเปิดตัวในยามค่ำคืน นะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยตั้งใจจะมาส่องเจ้าบอสแมงมุมนะครับ เออเจ้า Head Spider แต่บังเอิญว่าผมมาเจอนี่ครับหิ่งห้อยตัวน้อยๆโอ้โหแล้วแบบ อยู่กันเป็นดงนะครับอย่างเยอะ คือก่อนหน้านี้ผมไปล่าหิ่งห้อยมาในที่ที่เคยไปนะครับแล้วก็ไม่เจอเลย นะครับ ในที่ที่เคยไปล่ามาก่อนหน้านี้ไม่เจอเลยครับแต่อยู่ดีๆมาเจอตรงนี้แบบเป็นดงเลยครับทุกคน โคตรเยอะ ติดอันนี้อยู่ด้วยเสร็จเราดิอย่างเงี้ยนี่นะ เดี๋ยวนะติดใยแมงมุมไม่ใช่เหรอเราอะ นี่นะเป้านิ่ง เออ เออแล้วก็พอดีผมมี quest เออมันให้มาล่าหิ่งห้อยอยู่พอดีเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าเออ นะเผื่อทุกคนอาจจะกำลังตามหาหิ่งห้อยอุ้ยโอ้ลืม ผมไม่ได้ใส่ชุดอันนั้นมาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าแลบก่อนเข้าแลบก่อน เออเราจะมาล่าหิ่งห้อยหรือว่าจะให้หิ่งห้อยล่าเรา ผมไม่ได้ใส่ชุด ladybug มาดูโดนทีเดียวเกือบตายแล้วครับ ไม่ใช่ผมนะเอ้ยไม่ใช่หิ่งห้อยนะผมเนี่ยแหละจะตาย ไปไหนแล้ววะข้างบนนะนี่นะ อีกหนึ่งที เรียบร้อยไปสองตัว มีแค่นี้เหรอวิตอนแรกเพราะว่าผมเห็นตั้งเยอะนะ ก่อนจะมาถึงตรงเนี้ย เห็นแบบสามสี่แสงไฟ นิ้วอยู่กันสามสี่ตัวเออผ้าพันแผลก็ไม่มีซะด้วย ตอนนี้ มันช่างมืดซะจริงๆมันช่างมืดเสียนี่กระไร ผมยิงเลยแล้วกันน่าจะถึงนะ หามุมเล็งยากซะด้วย โดนปะวะ เฮ้ยโดน บินมาหรือเปล่า น่าจะติดใยแมงมุมนะ โอ้มันเล็งยากเฮ้ยไงบินมาแล้ว เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนวะเนี่ย นี่นะ อย่าทำผม โอ้โหการวิ่งอยู่บนต้นไม้ นี่มัน เฮือ ธนูเหลือหนึ่งดอก คือไอ้ที่ยิงยิงไปมันตามเก็บไม่ได้ครับทุกคน เออ ตะกี้มันมืดเกินครับผมก็เลยไปปรับแสงมานะก็สว่างขึ้นดีขึ้นนิดหน่อยนะครับโอเคยังพอมองเห็นนะ ผมไม่มีธนูยิงแล้วอ่ะคือลูกธนูหมดครับตอนนี้ เราไม่ได้อาวุธประชิดมาซะด้วยสิทำยังไงดีเนี่ย ดูดิลูกธนูมีแค่นี้เอง สองลูกสามลูก โอเคเดี๋ยวผมแวะไปดู ไอ้เจ้าที่ผมจะมาหาหน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะ เจ้าแมงมุม Head Spider คือผมมาตอนวันแล้วไม่เจอนะครับ ตอนนี้ก็ไม่เจอฮะ น่าจะต้องไป ทำเหยื่อล่อก่อนครับ ถึงจะออกมานะ เออ เพราะว่ามาตอนไหนก็ไม่เจอ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมกลับไป ลองทำเหยื่อดูก่อนครับ ขุดกันครับ เผื่อเจอไอตัวทำสมูทตี้อืออ่ะ นี่ไง ชัว เออ ผมทำดองไว้แปดขวด ว่าจะเตรียมไว้ ไปสู้กับบอสนะครับ แต่ยังหาวิธีเจอบอสไม่ได้เลยตอนนี้ อื้อนี่แน่ นี่แน่ โอเค ถึงบ้านแล้วนะฮะ ดูซิสมูทตี้เราทำสูตรไหนได้บ้าง จริงๆผมอยากทำสูตรนี้นะ แต่หาล่าไอ้ wolf spider ไม่ได้เลยครับ คือเจอมันเนี่ยก็สู้ยากอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่ได้เตรียมตัวไปดีๆ เออ แถมพอจะหาก็หายากอีก เวลาไม่อยากเจอนี่ดักหน้าดักหลัง ผมกะว่าจะทำสักสองสูตรนะครับ เนี่ย Boost Max Stamina กับ Hyper Stamina นะครับ ตอนไปเจอบอส แล้วก็อาจจะทำ Human Food ไปกินสักสองขวดอะไรเงี้ยนะ บอสน่าจะตีแรงอ่ะ ผมว่า ตีแรงไม่ว่าผมว่าขออย่าให้ติดพิษนะ ถ้าติดพิษเนี่ยผมว่าสู้ยาก คิดว่าคงไม่ใช่ไหม เออ แล้วก็ไอ้รอบที่แล้วที่ผมอัพ iPad มา ผมว่าจะดูอยู่ว่า มันนอกจากไอ้ นอกจากไอ้ buff ใหม่ที่มันได้ขึ้นมานะเนี่ยบอก Attack Stamina เนี่ย แต่ว่าไม่รู้ว่าพลังป้องกันมันเพิ่มขึ้นบ้างหรือเปล่าเนี่ย ลองทำอันนี้มาอันหนึ่ง ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันกินได้หรือเปล่า ลองคราฟมาดูครับ ผ้าปิดตาของเรา อ่า เป็นผ้าปิดตาขั้นสอง ไปดูซิ โอ้โห พลังป้องกันไม่มีเลยครับทุกคน แถมยังลบ damage resist อีกนะ คือ ลดพลังป้องกันอีกนะครับ buff ของมันเนี่ย คือมันมี buff สองอัน แล้วก็มี debuff อันหนึ่ง โคตรไม่คุ้มเลย เออ ใส่ไปพลังป้องกันก็หาย ไอ้ stamina ไอ้ attack ที่บวกเพิ่มขึ้นมานี่มันจะแรงขนาดไหนก็ไม่รู้นะ เรียกได้ว่าเป็นการอัพที่ไม่คุ้มค่า ไม่เป็นไร เก็บมันไว้เป็นคอลเลกชัน เอ้า มีอยู่อันนึงนี่หว่าไหนลองสิ เลือดไม่เต็มพอดีเลย ลองมาไว้ช่องที่สอง กินได้หรือเปล่า อ่า มันเอามาถือ ถ้าคลิกซ้าย มันมี action กับกดปานะครับ แค่สองอย่าง กดคลิกขวานั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น คลิกซ้ายไม่ได้ คลิกซ้ายคือกัน มีแค่ทุ่มลงพื้นนะครับ ก็คือปา ปกติมันปาใส่เพื่อน แต่ถ้าไม่มีเพื่อน ถ้าปาตรงนี้แล้วเรา วิ่งได้เลือดอยู่ทุกคน ได้เลือดเพิ่มอยู่ครับ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะนิดเดียวเอง แต่เวลาเราจะฮิวตัวเองก็คือแบบว่าสลับมาแล้วก็ปาลงพื้นอืมก็ถือว่า ใช้เป็นอันนี้ได้อยู่ครับใช้เป็นของฮิวได้อยู่แต่ผมว่ามันก็เพิ่มพอๆกับไอ้สมูทตี้นะ หมายถึงว่าฮิวเลือดอะ เออแต่แลใช้ยากไงไม่รู้ เก็บไว้แล้วกันโอเคก็เป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาไป ดูแลบอีกอีกแลบหนึ่งนะมันเป็นแลบที่ อ่าผมไม่รู้ว่ามันเพิ่งมาหรือเปล่านะเพราะว่าตอนแรกผมมาเนี่ยผมหาไม่เจอนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าแลบเนี่ยมันมีอยู่นานแล้วหรือว่าเพิ่งอัพเข้ามานะครับแต่ว่ามันเป็นแลบที่ มีแฟ้มข้อมูลของบอสแมงมุมตัวใหม่นะครับเออผมเนี่ยก็คือว่าผมเนี่ยหา วิธีเรียกได้ว่า ทำขนมนะทำอาหารล่อล่อบอสแมงมุมครับ แล้วก็หาวิธีทำไม่ได้สักทีเฮ้ยโอ้โห ไปเลยดีกว่าอย่ายุ่งกับมัน ฉันไม่ยุ่งกับแก เออ พูดง่ายว่าหานะครับหาแล้วก็หาไม่เจอ นะครับ ก็ในที่สุดผมก็รู้นะครับว่ามันจะต้อง มาหาเจ้าแลบนี้ก่อนนะซึ่งแลบนี้เนี่ย มันหาโคตรยากเลยครับเพราะว่ามันอยู่บนยอดแบบว่ายอดโคตรสูง ไปก็ยากนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปแบบ ละเอียดนะครับว่าไปทางไหนอ้าวหลงซะแล้ว มันไปยากจริงเออแนะนำให้เดินไปเซฟไปนะครับล่วงขึ้นมานี่คือแบบยาว เริ่มใหม่ยาว นี่ไงเจอแล้ว ยอดนี้ครับ เห็นนะคือทางมันงงมากนะครับมันหายากบอกเลยเดี๋ยวพามาใหม่เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวให้ดูใหม่อีกทีหนึ่งช้าๆนะครับ คืออ่า ให้คิดว่าที่มาง่ายสุดนะ คนอาจจะต้องหาอันนี้ให้เจอครับไอ้เนี่ย ไอ้ก้อนฐานเนี่ยนะ เออ เนี่ยมันจะเป็นกิ่งไม้ที่อยู่ตรงใกล้ๆก้อนฐานนี้นะครับแล้วก็เดินมา เดินมาปุ๊บ มันก็จะมีกองเห็ด จะมีกองเห็ดอย่างนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยแยกอย่างเงี้ยตรงเนี้ย กองเห็ดนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็เดินตรงมา เดินตรงมาชิดซ้าย เจอกองเห็ดอีกกองหนึ่งแล้วก็แยกไปทางซ้ายนะครับ แยกไปทางซ้ายเป็นกิ่งเล็กๆแบบนี้ แล้วก็เดินต่อไป เดินต่อไป จะมีเด้งเตือนว่ามีนาฬิกาอยู่นะครับ อ่าแล้วก็ตรงมา ทางมันจะแบบโคตรเล็กโคตรแคบ แล้วก็โคตรงงว่ามันมีได้อ่าวมันต้องขึ้นไปอีกทางหนึ่ง อ่าต้องขึ้นยอดนี้อีกเออ ดูทางมันดิคือแบบ ถามจริงพี่ พี่จะทำให้มันยากไปไหนครับเนี่ยดูครับขึ้นมายอดนี้แต่ปึ๊บ กระโดดเชื่อ แล้วก็มากิ่งนี้ ค่อยเดินนะครับเออ นี่มันเกมเล่นกายกรรมหรือเปล่าอ่าแล้วก็เจอแลบโอ้โห โคตรซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่สูงโคตรๆอันนี้มันใช่จานบินที่เราเห็นป่าวะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เออแต่ว่านี่แหละ ปึ๊บเย่ ได้มาห้าร้อยวิทยาศาสตร์ นาฬิกาหนึ่งอันแล้วก็นี่ broodmother Research Note นะครับ อ่า มันเป็นโน้ตที่เขียนข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าบอสตัวนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็น่าจะ กลับไปทำนี่ไงมี new idea ครับ เป็น broodmother บี แอล ที นะครับก็คือเหยื่อล่อนั่นเอง นะ เราก็จะคราฟเหยื่อล่อได้สักทีอ้าวนี่ก็มีเทปตรงนี้ด้วยนะครับ บี จี ยู ศูนย์ สาม โอ้โหที่เกือบออกไปแล้ว อ่า ครบแล้วครับโอเคเราได้ที่ต้องการแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับไปลองคราฟ เจ้าอันนี้ดูนะครับ เจ้าเหยื่อเหยื่อล่อ ไปกลับไปแลบดีกว่าไปทางลับ เฮ้ย อันนี้ก็ลัดไปนิดนึงนะครับเอาใหม่ อันนี้ลัดเกินไป โอ้โห คิดว่าจะกดบินทัน
Say fur.
เอาละข้าได้เกิดใหม่เอ้ยโอ้โหกดบินไปก่อน สูงโคตรๆเฮ้ยถามจริง ดอกหมดก่อน <laughs> ก่อนถึงพื้น อ่า เรียบร้อยไม่เป็นไร สุดยอดไปเลยครับผมอยู่ตรงไหนครับเนี่ยอุ้ย ทำไมผมมาเจอยุงได้ไงเนี่ยไม่นะ เออสาเสียงเป็นเสียงตาย มาตั้งไกล ขึ้นมาอยู่บนไหนวะเนี่ยอ๋อมาอยู่บนโขดหินโอเคเดี๋ยววิ่งกลับบ้าน โอเคครับถึงบ้านแล้ว ขอนอนก่อนแป๊บหนึ่งจะตายแล้วมันมืดด้วย <laughs> ที่นอนผมยังไม่เสร็จกันเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวไปเอาขนนกมาใส่แป๊บหนึ่ง ผมอยากรู้ว่าถ้านอน ถ้านอนบนเตียงเราอาจจะตื่นมาแบบ status ดีกว่าปกติก็ได้นะครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองแป๊บนึงแป๊บนึง อ่าขนนก ตรงนี้ ที่ขาดอันเดียวไป ลุยเรากำลังจะ มีที่นอนอันหนานุ่มเป็นครั้งแรก โอ้โหตั้งแต่เล่นมาไม่เคยนอนที่นอนเลยครับ นอนพื้นตลอด โอ้ my god ไม่มีอะไรแตกต่างเลยครับ เหมือนเดิมสุขภาพก็ไม่ได้ดีขึ้นปะโธ่ เออแต่รู้สึกว่าหลอดน้ำกับ หลอดอาหารจะ ลดน้อยลงกว่านอน กระต๊อบนิดนึงครับ นิดนึงคิดเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะไหนๆช่วงนี้เราก็เจอยุงบ่อยครับ เราจะเอาอันนี้มาเฟี้ยงเล่น ทดสอบประสิทธิภาพ อืม โอ้โห เลือดขึ้นมาก็ยังไม่เต็มอยู่ดีนะครับ นี่ไง โอ้โหทำตรงนี้ได้เลยเหรอ อ๋อ คือต้องไปทำที่เครื่องนี้นะครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์บอกว่าไปทำที่เตาหลอม โอ้โหอยู่ห่างโต๊ะหน่อยอยู่ห่างก็ไม่ได้ ทำมันเดียวก็พอแล้วปะ เจอรอบเดียวก็น่าจะหงำเหงือกแล้วเอามาอันเดียวก่อนแล้วกันนะ อย่าเพิ่งทำเยอะ อ๋อนี่ไง ทำให้ผมหน่อยหนึ่งอันเดี๋ยวเราจะได้ไปฉะกับบอสแมงมุม เอ่อระหว่างนี้เดี๋ยวผมขอเตรียมตัวก่อนแล้วกันนะครับไปเจอบอส ผมว่าน่าจะต้องฟาร์มนิดนึงนะครับ ผมน่าจะต้องใส่ชุด Ladybug สู้นะเพราะว่าแมงมุมเนี่ยใส่ชุด Spidey ไปผมว่าตายแน่นอนนะครับเพราะว่าบอส บอสเราไปสู้ในรังบอสนะครับไม่น่าจะมีที่จุกเยอะ แถมวิ่งก็ไม่น่าจะทันนะครับเพราะว่า แมงมุมธรรมดาชุดนี้ยังวิ่งหนีไม่ทันเลยครับคือมันโคตรเร็ว นะเพราะฉะนั้นน่าจะต้องปะทะอย่างเดียว ก็ต้องใส่ ชุด Ladybug ไปแล้วกันนะครับดีที่สุดแล้ว อ่าเสร็จแล้วอันนึง โอเค เราพร้อมแล้วครับทุกคน นี่แล้วก็อันนี้ไฮไลท์ขาดไม่ได้ ผมได้เตรียม สิ่งที่เรียกว่าระเบิด ผมจะเปิดฉากด้วยระเบิด จะไล่เฟี้ยงไล่ฟันไล่ยิงแต่ผมไม่รู้ว่า ผมว่าบอสมันน่าจะวิ่งเข้ามาหาเราเร็วอะ ไม่รู้ว่าปาระเบิดแล้วเราจะเจ็บเองหรือเปล่านะครับ อาจจะปาระเบิดไม่ทันไม่รู้เหมือนกันลองดูก่อน โอเคครับก็ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ กับการล่าบอสแมงมุมนะครับพร้อมแล้วใน อี พี หน้าแน่นอนนะครับ อี พี นี้ขอตัดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นการหาหิ่งห้อยนะครับมันน่าจะเกิดใหม่นะครับ เออที่เกิดใหม่ เผื่อใครเจอ quest แบบผมแล้วหาไม่เจอนะครับก็ตอนนี้มันไปเกิดที่ต้นไม้ด้วยนะครับแล้วก็ แลบลับนะครับ สถานที่ที่เอาไว้เก็บเอกสาร วิจัยนะครับบอสแมงมุมหลายคนอาจจะงงนะครับเหมือนผม ว่าเออทำไมมัน สร้างของสร้างกับดักเอ้ยสร้างเหยื่อล่อบอสไม่ได้สักทีนะครับ เออมันต้องวิ่งไปเก็บเอกสารก่อนนะครับ ถึงจะทำได้โอเคครับก็สำหรับ อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันเต็มๆนะครับกับการล่าบอสตัวแรกของ Grounded เกล็ดดาวของเรา จะโหดจะฮาจะลากเลือดขนาดไหนนะครับรับรองมันแน่นอนแล้วเจอกันครับสวัสดีครับผม โย่